สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับอยู่ในช่องโอมสุรศักดิ์รถแห่เจริญศิลป์ครับ นี่มื้อนี้มือสันวันดีครับวันที่22เดือนยังก็ให้จานเชิญ
ฮะ
เดือนยังวะเดือนนี้
เดือนธันวา
22 ธันวาผมเป็นคนมักหลงเดือนตัว ครับ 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 เข็มพี่เข็มกับสีรอเป็นพิเศษครับมื้อนี้ อยู่ข้างตู้เย็น อยู่ข้างตู้เย็น มองแพ็กน้ำอ่ะ ครับ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาเยอะครับพ่อแม่เพิ่นมาร่วมยินดีครับ เป็นมือสันวันดีครับมื้อนี้ อาจสิบ่ได้ถ่ายคลิปหลายคือหมู่ครับ แล้วก็สิเอาภาพบรรยากาศมาเบิ่ง ครับกำลังรับประทานอาหารครับแขก ทั้งหลายกำลังพากันรับประทานอาหาร ครับเกมก็กำลังเตรียม อุปกรณ์ต่างๆไหวรถครับไหวรถ นี่ครับตัวเด็ดครับต่ำเลยครับมือแรง ไทยเล่าวกับว่ากันไปครับ
เอาไหมอ่ะ
ครับ อยู่ไอ้พุ่นนะครับอยู่เก้าอี้ตรงนั้นเต็มเลยครับ อยู่ข้างล่างโฟมอยู่ข้างคอมแอร์
ดีใช่ดีนะยูนะครับ ได้ว่าจะอยู่
ครับกำลังเตรียม standby สถานที่ครับ
เอาให้ได้
ครับพ่อแม่เพิ่นก็กำลังรับประทานอาหาร จานปื้มกะ เริ่มแล้วครับหิวละ <laughs> กำลังรับประทานอาหารครับ สำหรับผู้ใดบ่ได้มากะ อนุโมทนาบุญออนไลน์ก็ได้นะครับ <laughs> รับบุญออนไลน์ครับ พิมพ์บุญทางอินเทอร์เน็ตว่าไงเบิ่งคลิปนี้ก็ได้บุญแล้วครับแค่เบิ่งคลิปนี้แล้วก็กดไลค์ให้ผม <laughs> ครับ คนก็มาหลายครับ งานอบอุ่นอบอุ่นครับ ถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งทางพุ่นครับ แม่ๆกันก็มาซอยกัน มาเฮ็ดแนวยาแนวกินได้เช้าๆนะครับ อาจารย์ปื้มก็กำลังบริการครับ กำลังเป็นเด็กเดิน ครับ กำลังรับประทานอาหาร นั่ง ร้านไข่เค็มมันใช่ปะ แขก เนี่ยกำลังเตรียมความพร้อมครับจักหน่อยก็สิเริ่ม standby เราก็สิทำการแสดง ชมฟรีครับชมฟรีครับรถแห่ชมฟรี จัดเต็มคือเก่าครับ ทีมงานเรา พาไปเบิ่งทีมงาน
ว่าเบิดน้ำเปล่ามีบ่ เอาน้ำเปล่าทางในมีบ่เหลือบ่
จารย์จอดก็หลับแล้วครับตอนนี้กำลังหลับอยู่ครับ แต่ว่าจิตใจหลับแล้วแต่ว่าตายังตื่นอยู่
ใส่ไม่ครับ
ครับทีมงานก็ ขาดเหลือหยังก็ไปซื้อครับบ่คิดว่าคนที่มา แสดงความยินดีเยอะ ขาดเหลืออันใดก็ จัดหาครับพี่เข็ม แต่มื้อนี้ก็สิมีการไลฟ์สดเด้อครับสิไลฟ์สดอยู่จักหน่อยก็ นี่ ระบบเสียงไลฟ์สดคือเก่าครับ อันนี้ก็ พี่น้องเพิ่นกำลังรับประทานอาหาร
อีกจักหน่อยนักดนตรีก็สิรับประทานอาหารคือกัน
<laughs>
ก่อนขึ้นเล่น
ทางพู้นก็ไปซื้อของอยู่ครับ
แก้วอยู่ไส
เป็นภาพที่อบอุ่นครับ ภาพที่อบอุ่น อาจสิบ่ค่อยได้เว้าปานใดนะครับคลิปนี้ เพราะว่าบ่ทันตื่นครับ <laughs> ตื่นแล้วแต่ว่ายังบ่ทันเต็มร้อยครับ ไอ้เข็มก็เดินวุ่นแล้วครับโอ้พระเอกฟุกพงศธรตื่นแล้ว ว่าเออวานพระเอกเกาหลีเอากิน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 ข้าว กินข้าว เอากินข้าวแล้วมาเซ็ตผมให้ข้อย ได้ทรงใดเนี่ย
โมหก
โมฮอค <laughs> เยี่ยม <laughs> พี่แบงมาเลยอะ เอาอิหยังอะ คือกลับมา ไปยัง ฮะ ไปยัง เติมน้ำมันเหรอเนี่ย ไปเติมแล้วเมื่อกี้ไปเติมก็จานปื้มอ่ะ โอ้ยสตาร์ทก่อน เออมันเติมแล้วนะมันไปเติม300พุ่นเมื่อเช้าอ่ะ เติมแล้ว300เมื่อเช้าอ่ะ <laughs> จานเนียกยานรถน้ำมันเหมือนครับแต่ว่าผมเติมแล้วเมื่อเช้า พระเอกฟุกอะรับประทานอาหารแล้วครับตื่นแล้ว ไอ้เข็มกับบุญแล้วครับ <laughs>
อย่างไหนอย่างไหนอย่างไหน
อ๋อนี่หิวหิวพะนะหิว หิวแล้วพระเอกฟุก จานเนียกยานรถน้ำมันเบิดบ่
หรือว่าเกมหรือว่าหน้าจอของจากเสียเนี่ย
จัก
มันรวมกันวะ
ครับภาพบรรยากาศ ยังอ่ะฮะ หิวเข่า จานปื้มก็หิวแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอากินมีเวลาก็กินครับมีเวลาก็กิน ถ้ามีเวลา <laughs> ถ้ามีเวลาก็กินก่อนสิเล่นแล้วจะไหน ครับ จะนั่นก็เล่นแล้ว เอาพี่มงไม่กินข้าวครับ เรากินพร้อมกันอาจารย์ปื้มตักแล้วเนี่ย หิวแล้วนะ
ถือจานถือ
เฮ้ยมันแมนดอกเนี่ยถือจานแล้วเนี่ย <laughs> ว่นแล้วว่นแล้วหิวแล้ว ครับ ภาพบรรยากาศอบอุ่นครับมาฝาก มาต้อน สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะก็สิ กินข้าวเตรียมตัวเล่นแล้วครับ พระเอกฟุกอะ กินแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับขอบพระคุณที่รับชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพ่อๆแม่ๆ